ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้ค่ะวันมานั่งทำคลิปแบบดึกมากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันมานั่งอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเงินเยียวยานะคะ รอบที่สามนะคะ ว่าอาทิตย์นี้นะคะไปถึงไหนแล้วนะคะ วันก็ติดตามข่าวอย่างที่วันบอกนะ วันสนใจนะ ก็เอามานั่งทำคลิปนะคะ แบบสั้นๆนะคะ วันนี้สรุปกันแบบสั้นๆนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะตอนเช้าของวันศุกร์นะคะที่อเมริกานะคะ มีข่าวออกมาเกี่ยวกับเงินเยียวยารอบที่สามนี้นะคะ ทาง Senate นะคะมีการโหวตนะคะ bill หนึ่งจุดเก้า trillion นะคะแล้วก็ผ่านนะคะด้วย ห้าสิบเอ็ด ต่อ ห้าสิบ นะคะ ผ่านแล้วจะไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามามาดูกันนะคะว่า ผ่าน Senate แล้วเราจะไปที่ไหนนะคะ ก็คือ bill หนึ่งจุดเก้า trillion นะคะที่เดโมแครตเขาแบบเดินหน้านะคะที่จะเอา จะเอาผ่านให้ได้เพื่อจะเอาเงินมาช่วยเหลือประชาชนนะคะ แล้วก็มี เงินเกี่ยวกับพวกโควิดอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ทีนี้ที่วันสนใจก็คือเงิน stimulus check เนี่ยนะคะ มันก็อยู่ในนั้นด้วยนะคะ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะ ทีนี้พอผ่าน Senate แล้วนะคะ เขาก็ จะต้องอ ส่งต่อไปที่ House นะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะมี Nancy Pelosi นะคะ แล้วก็ทีมของ Democrat นะคะ ใน House นะคะ เขาจะต้องทำการโหวตนะคะ โหวตบิล หนึ่งจุดเก้า trillion นะคะ และและหลังจากนั้นนะคะ ถ้าโหวตผ่านเขาก็ต้องอ มีการ ทำเกี่ยวกับพวก detail นะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ที่จะมีในนั้นนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นร่างกฎหมายเพื่อจะเอา ส่งต่อไปให้กับประธานาธิบดีไบเดนเซ็นนะคะ ซึ่งวันนี้ที่วันดูข่าวนะ วันเห็น Nancy Pelosi เขาบอกว่า เขาจะให้ผ่าน จะทำอะไรให้มันเสร็จในประมาณวันจันทร์อาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็ จะทำทุกอย่างให้เสร็จประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ ทีนี้ไอ้ตัวคุณสมบัตินะคะที่เกณฑ์การรับเงินนะคะ เพดานการรับเงินรายได้นะคะของเงิน stimulus check ตัวนี้นะคะ ตัวที่สามเนี่ยนะคะ ในบิล หนึ่งจุดเก้า trillion เนี่ยนะคะเขามีที่เขาคุยกัน อาทิตย์สองสามวันที่แล้วเนาะก็ หนึ่งนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ ต่อปีนะคะสำหรับคนที่เป็นซิงเกิลนะคะ และคู่สมรส หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ ที่มีข่าวออกมานะคะ คือไม่เกินนั้นนะคะ แต่ทีนี้มีทางอ่า Republican ที่เขาเสนอไปนะคะ เกี่ยวกับ เงินนะคะ เพดานการรับเงินเนี่ยนะคะ ต่อคนนะคะห้าไม่เกินห้า ห้าหมื่นเหรียญต่อปีนะคะ แล้วก็คู่สมรสเนี่ยต้องไม่เกินอ่าหนึ่งแสนนะคะ ถ้าเกิด เกินนั้นก็จะไม่ได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องมาดูอีกว่า ถ้าผ่าน House แล้วนะคะ แล้วก็มีการทำรายละเอียดดูเขียน detail อะไรในนั้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราต้องมาดูอีกว่าเขาจะ เอาเพดานไหนนะคะ คือ ผู้ที่มีรายได้ประมาณไหนถึงจะได้รับเงินเยียวยารอบที่สามนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคนที่ได้รับเงิน งวดแรกงวดสองนะคะ จะได้รับเงินเยียวยารอบที่สามหรือเปล่านะคะ ทีนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ มันยังไม่เป็นกฎหมายที่เขาเซ็นออกมานะคะ ตอนนี้ก็คือผ่าน Senate นะคะ เขาก็จะส่งต่อไปที่ House อย่างที่วันบอกนะคะ House เสร็จ Nancy Pelosi แล้วก็ Democrat เขาก็ต้องโหวตอีกนะคะ พอโหวตอีกเขาก็ต้องไปเขียนรายละเอียดหรือ detail ต่างๆในนั้นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มานั่งลุ้นอีกทีนะคะ แต่ว่าวันคิดว่านะ เกณฑ์นี้มันน่าจะเป็นตัวเดิมนะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะสำหรับคนที่ เป็นซิงเกิลนะคะ แล้วก็คู่สมรส หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีนะคะ ไอ้ห้าหมื่นเหรียญน่ะนะคะ ต่อคน นะคะ วันว่ามันค่อนข้างต่ำนะคะ ไม่น่าจะไม่น่าจะผ่านนะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะ <laughs> แล้วก็ไอ้สำหรับคู่สมรสนะ หนึ่งแสนเหรียญต่อปีนะ วันก็ว่ามันไม่น่าผ่าน เพราะมัน เพดานมันน้อยไปนะ วันว่าน่าเขาน่าจะให้ตัวเดิมมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไปเปลี่ยนอะไรมากเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า ทางไบเดนเนี่ยนะคะ ทางเดโมแครตที่เคยสัญญาอะไรไว้อะ มันก็จะ ไม่เป็นไปตามนั้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบว่า เออทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ที่เห็นสัมภาษณ์นะคะ Nancy Pelosi เห็นแกบอกว่า ถ้าทุกอย่างผ่านไปในอาทิตย์หน้านะคะ เงินตัวนี้นะคะ เขาจะให้เสร็จภายใน ก่อนวันที่ สิบสี่ มีนานะคะ เพราะฉะนั้นมันคาดว่ามันน่าจะเงินออกมาน่าจะ ถ้าถ้าประธานาธิบดีเซ็นอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนวันที่ สิบสี่ เนี่ย ก็คงจะได้รับเงินกันประมาณมีนานะคะ หลังจาก สิบสี่ ไปแล้วก็มีนาหรือเมษาเหมือน งวดแรกอะวันว่านะ ก็วันนี้ก็วันมาทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ถ้ามีอะไรแบบอัปเดตมาอีกนะ มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างมันบอกนะคะ เพราะว่า มันเปลี่ยนทุกชั่วโมงเลยอะเงินเยียวยารอบที่สามนะคะ เดี๋ยวคนนั้นว่างี้คนนี้ว่าอย่างงี้นะคะ มันก็พยายามพยายามอัปเดตนะคะ ซึ่งล่าสุดวันนี้ที่วันดูก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะคะ เดี๋ยววันอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ วันฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ เข็มที่สอง เดี๋ยวพรุ่งนี้วันมาทำคลิปเกี่ยวกับ วัคซีนเข็มที่สองนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็วันนี้วันที่ห้าวันก็ ฉีดมาแล้วนะคะ เข็มที่สองนะคะ ก็ขอให้อย่าเป็นไรนะคะ <laughs> ตอนนี้เริ่มเจ็บแล้วอะ <laughs> วันฉีดมาตั้งแต่ตอน บ่ายบ่ายโมงนะคะ วันก็เลยมาทำคลิปแบบช้าหน่อยนะคะ ดึกเลยค่ะวันนี้ ก็เริ่มเจ็บแล้วอะ เข็มสองแล้วขอให้อย่าเป็นอะไรนะคะ ก็เจ็บเนี่ยไม่เป็นไรมาก แต่ว่าไม่อยากแบบ มีอาการเหมือนที่ คือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะมัน ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไง โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนรอบที่สองนะคะ โดสที่สองของวันนะคะ ว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่สอง โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ